ความรู้สึกวันแรกตั้งแต่ย้ายเข้าทีมบุรีรัมย์มาก็อยากพิสูจน์ตัวเอง มาขนาดนี้เหนื่อยทำทุกอย่างกันมาตั้งนานครับ ก็ต้องแชมป์อยู่แล้วครับ รู้สึกขอบคุณครับ เพราะว่ามีแฟนๆคอยสนับสนุน
ตอนนั้นมีมีทีมอื่นๆเขาสนใจพี่ท็อปไหมก่อนที่บุรีรัมย์จะติดต่อไป
มีมี ตอนนั้นก็มีเหมือนประมาณสามทีมมั้งก่อนที่จะย้ายเข้ามาบุรีรัมย์เหมือนบุรีรัมย์มันเป็นช่วงที่มีสองแชมป์ติดมั้งก็เลยเหมือนอยากมาลองพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็บวกกับตัวเองด้วยต้องการได้แชมป์ด้วย เราจะไปถึงเป้าหมายไหม
ตอนนั้นน่ะแกไม่เหมือนวันนี้ เขาเป็นคนที่แบบเข้าหาเข้าหาได้ เขาเป็นคนที่ nice อะเขาไม่ได้เป็นคนที่มีพิษมีภัยกับใครถึงวันนี้เราก็ผมก็ก็ยังแบบมองเขาเป็นพี่อีกคนนึงเป็นเป็นลุงอีกคนนึงแล้วกันก็เก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบประสบการณ์เยอะ แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะไม่ใช่แค่ ROV แต่เขาก็ประสบความสำเร็จในเกมอื่นก่อนเนาะก็ก็ดีใจที่แบบมีคนอย่างนั้นอยู่ในสังกัดแล้วก็แบบไม่ไม่ได้อยากกดดันไม่ได้มองว่ากดดันเขาแต่ว่าแบบก็คาดหวังแล้วก็เชื่อว่าแบบเออคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดีต่อสโมสร อืมอืม
ตลอด สี่ ปีในทุกบทบาทที่เขาอยู่กับเราอะมันเป็นสิ่งที่วันหนึ่งเราเอาเงินไปซื้อให้ใครมีประสบการณ์แบบนี้มันทำไม่ได้ สี่ ปีตรงนี้คิดว่านักแข่งบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสทำแบบนี้เลยด้วยซ้ำในชีวิตของเขา แต่จุดแข็งของท็อปคือในระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา เขาได้ตรงนี้ไปหมดเลย เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่วันที่เขายังไม่ได้เป็นแชมป์ เขาเป็น player เขาผ่านทุกกระบวนการ เหมือนเราจะเจียระไนเพชรอะเขาผ่านมาตั้งแต่เขายังเป็นเป็นดินเป็นเป็นหินอะเป็นก้อนกรวดเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ผ่านจุดบีบคั้นกดทับทั้งหลายแหล่ต้องผ่านการเจียระไนจนกลายมาเป็นถ้าใน rov การเป็นโค้ชมันก็เรียกว่าแทบจะเป็นจุดสูงสุดของของของคนที่เป็นนักแข่งมาเนาะพี่ว่านั่นคือจุดแข็งของเขาคือเขาได้ essence ของการทำงานกับบุรีรัมย์ที่เป็นนักกีฬามืออาชีพต้องเป็นยังไง แล้วเขาต้องผ่านกระบวนการที่เขาก่อนจะมาเป็นโค้ชเขาต้องเป็น analysis ต้อง support โค้ชคนอื่น เขาก็จะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากตรงนี้เยอะมาก ๆ
ความท้าทายสุดเอาจริงๆตอนขึ้นเป็นโค้ชเพราะว่าตอนนั้นมันฉุกเฉิน แบบเหมือน เราไม่มีทางเลือกแล้วอะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็คือแบบเป็น analyst ได้แค่ประมาณไม่นานเองประมาณสองเดือนสามเดือนเอง ไม่ถึงด้วยน่าจะประมาณนั้นนะเท่าเท่าที่พี่จำได้นะแล้วขึ้นมาเป็นโค้ชเลยซึ่งตอนนั้นเราก็อยู่กับโค้ชมาหลายคนใช่ปะเราก็พอรู้แต่เราไม่ได้รู้ลึกถึงขั้นแบบ ขั้นตอนการทำงานของโค้ชแต่ละคนเป็นยังไงอย่างเงี้ย มันก็คือการท้าทายแบบ ใหญ่อยู่ สำหรับตัวพี่อะแบบ ว่าเราต้องทำอะไรมั่งการเป็นโค้ชไม่ใช่แค่แบบ draft ฮีโร่ให้น้องเล่นอย่างเดียวเหมือนจากที่เราต้องฝึกฝนตัวเองอะตอนเป็น player อะ กับตอนโค้ชอะมันแตกต่างกันตอนเป็น player ใช่ปะเราก็แค่ฝึกฝนตัวเองให้ตัวเองเก่งเราไปหาดู replay หาดูคนที่เก่งกว่าเราก็ก็ได้แล้วแต่ตอนมาเป็นโค้ชมันมันไม่เหมือนกัน
มีไม่กี่ผู้เล่นหรอกที่ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เกมเดียวแต่สองเกมเนาะสำหรับแน่นะมันไม่ไม่ได้ผิดหวังเขาเพราะว่า คือเขาเขาทำเขาทำแบบความสม่ำเสมอคือเขาเขาเซตมาตรฐานดีมากทุกคนก็อยากเป็นแชมป์แต่ว่าผลงานเขาอะนั่นก็บอกบอกบอกได้เลยว่าไม่ไม่ผิดหวังแต่ว่าอาจจะไม่ถึงเป้าหมายแล้วก็เห็นที่เขา interact กับเด็กๆอะเขาก็เขาก็เป็นคนที่ เป็น role model ที่น่าจะดีภายในภายใน สี่ห้า เดือนนี้ เติบโตมากที่สุดละที่เห็นได้อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นเขาเติบโตเคียงข้างกันมาอืมอืม
พี่ว่าการตัดสินใจของสโมสรครั้งนี้มันเป็นการที่ ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบให้อิสระ ของกันและกันน่ะมันเหมือนคนที่มี relationship ยาวนานมาด้วยกันเหมือนเป็นแฟนกันนะนะรักกันมาก มาตั้งแต่วัยเด็กเติบโตมาด้วยกันจนมาถึงจุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ยมีคนคนหนึ่งที่ อยากจะโตไปแบบนี้คนอีกคนหนึ่งก็พยายามจะ support ความฝันของคนคนนี้ ให้เติบโตไป แล้วการให้อิสระครั้งนี้มันเป็นการแสดงความรักที่ดีที่สุดที่ที่เราจะสามารถทำให้กันได้ แล้วก็ เราจะได้เห็นเขากลับมาเป็นตัวเขา แล้วก็ ทำตาม ความฝันหรือ สิ่งที่ตัวเขาเป็นได้จริงๆหรือถ้าณวันหนึ่งเขาอาจจะ ค้นพบแล้วว่าเส้นทางไหนที่มันเหมาะสมกับเขามันอาจจะเป็นโค้ชอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วถ้าณวันนั้นเขา ค้นพบตัวเองแล้วอะไรเงี้ย พี่คิดว่ามันก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะได้เห็นเขาอะใส่เสื้อสูทแล้วก็ปักหมุดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งกับเราก็ได้ แต่ถ้าณวันนี้พี่ว่าสิ่งที่เขากำลังนำเสนอให้ทุกคนเห็นอยู่อะมันคือภาพอีกภาพหนึ่งที่พวกเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วมันก็เป็นภาพที่สวยงามที่พวกพี่ก็รู้สึกดีใจกับเขาพี่ก็เชื่อว่าแฟนคลับอะจะ จะ support เขาเหมือนที่บุรีรัมย์ก็จะคอย support เขาเหมือนกัน
ตอนอยู่บุรีรัมย์พี่ก็เต็มที่ตั้งแต่เป็น player จนมาแบบทำโค้ชคือที่วางแผนคือ ในหัวพี่นะอันนี้คือหัวพี่คนเดียวก็คือ ที่คิดคือ อ่ะตอนนี้มันเหลือสามทัวร์ใช่ไหม ก็คืออยากได้แชมป์สักหนึ่งทัวร์อย่างต่ำแล้วก็ได้เหรียญทองแล้วสิ้นปีอ่ะเราก็ค่อยว่ากันว่าอ่ะคือเราจะอยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือว่าจะไปต่อกับเส้นทางอื่น อันนี้คือส่วนตัวที่พี่คิด
คือคือความรู้สึกคือ ไม่ดีครับ คือแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ฝั่งผมผู้ใหญ่มันก็ต้องกัดฟันตัดสินใจนะเพื่อเพื่อผลประโยชน์ดีสุดของของทีมงานและสโมสรอ่ะก็ก็แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าพี่ท็อปไม่ดีพอแต่พี่ท็อปก็พาเราประสบความสำเร็จมาเยอะ เป็นรุ่นเดียวที่มีถ้วยนานาชาติให้เราเนี่ยก็ต้องให้เครดิตเขาแต่ว่าเออวงการกีฬามันต้องการเปลี่ยนแปลงอ่ะบางครั้งน้องๆอาจจะต้องการอะไรใหม่ๆไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่พี่ท็อปนำเสนอไม่ดีพอแต่ต้องการอะไรใหม่ๆสมมติพี่ท็อปอาจจะทำอาหารกะเพราเดิมๆมาน้องๆอาจจะต้องการผัดไทยละหรืออะไรอย่างอื่นละเพื่อเพื่อมาลองว่าเออรสชาตินี้มันใช่ของเราไหมก็เลยอยากอยากลองดูเพราะว่าเออก็ ก็อยากประสบความสำเร็จพูดตรงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับเรื่องเรื่องเรื่องที่ตัดสินใจคือ คือหนักใจมากต้องขอบคุณพี่ท็อปที่เข้าใจและเป็นมืออาชีพพอว่าเออตัดสินใจเหตุผลนี้คืออะไรอะไรแล้วแกก็ไม่ได้มีติดไม่ได้แบบแค้นอะไรพวกเราเขาเข้าใจเหตุผลแล้วก็ก็ก็ต้องให้เครดิตเขาที่เขามืออาชีพมากไม่มีอะไรมากกว่าเสียใจเลยแหละแบบเออเหมือนเหมือน เหมือนเพื่อนหายไปอ่ะจากที่เห็นทุกวันเหมือนไม่เจอกันแล้วอ่ะอืมอืมอืม
จริงๆขอบคุณทุกๆคนเลยครับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาบุรีรัมย์คือมันเหมือนครอบครัว จริงๆมีความสุขทุกวันที่ แบบทำงานที่บุรีรัมย์ต้องขอบคุณพี่นกก่อนเพราะว่า เหมือนเป็นคนแรกที่แบบเป็น ซี อี โอ ชุดแรกเลยที่ผมเข้ามาตอนนั้นพี่นกเขายังไม่ได้แชมป์โลกไงแล้วเขาตั้งใจอยากได้แชมป์โลก คือ คือพวกเราทุกคนนะก็ทำเต็มที่เพื่อเพื่อที่จะได้ถ้วยใบนี้มา ตอนนั้นอะ อันนั้นก็เหมือนแบบเป็นความรู้สึกขอบคุณที่แบบอันเนี้ยผม ทำได้แล้วนะพี่เอาไปแล้วก็ขอบคุณ คุณแน่นด้วยครับที่แบบ ก็ยังไว้ใจผม ให้มาทำโค้ช ประมาณปีครึ่งอะ ที่ทำโค้ชอาจจะยังไม่ได้แชมป์แบบพาไปได้แชมป์แต่แบบก็ทำเต็มที่แล้ว
พวกผมมีคลิป เซอร์ไพรส์พี่ให้พี่นั่งดู
เฮ้ย
สักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับผมก็ ขอให้พี่ท็อปโชคดีกับ เส้นทางของพี่ท็อปแล้วก็ ขอให้พี่ท็อปมีความสุขมากๆแล้วผมก็คิดถึงพี่ท็อปครับคิดถึงพี่ท็อปมากๆครับ
ก็ขอบคุณพี่ท็อปสำหรับทุกอย่างครับ ก็ขอให้พี่ท็อปโชคดีครับ พี่ท็อปเป็นคนที่น่ารักมากๆนิสัยดีมากครับ
ก็ขอบคุณพี่ท็อปที่ ขยันนะ ก็ถึงจะไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็ได้ที่สองกับที่สาม รวมกันทั้งหมดก็เงินก็เท่ากับแชมป์อยู่ก็ไม่ต้องเสียใจนะ
ก็ขอให้ลุงโชคดีครับ เจองานที่ใช่ มีโอกาสไว้เจอกันครับลุง
ผมก็อยู่กับพี่ท็อปมานานครับ ก็ ขอให้พี่ท็อปโชคดีครับ แล้วก็ยังคิดถึงเสมอครับ รักเสมอจาก Little Boy
ก็ขอบคุณพี่ท็อปมาก ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ก็พี่ท็อปก็เป็นคนเลือกนะ ก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือก ไม่ได้เลือกหรอกเดี๋ยวเส้นทางใหม่เลย
ไอ้อ้ำแม่งเบียวเดียว ถ้าเกิดดูวันแรกนี่น้ำตาซึมนะ
เหรอ จริงๆผมอยากให้พี่น้ำตาซึมนะ
เอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่วันนี้
ไม่ได้นะ
เออ
บอกแฟนคลับเลยพี่ไม่เห็นน้ำตาพี่ละ
เออ ไม่แต่แบบเอาจริงๆมันก็ซึ้งแหละแต่แบบไอ้อ้ำเบียวไอ้อ้วนกว่าต้น เอาจริงๆโดยรวมทีมพี่ว่า ในทีมตอนนี้คือทุกคนอะโอเคแล้วแต่ อยากให้ทุกคนเปิดใจกันมากกว่าว่าแบบมีข้อผิดพลาดอะไรหรือว่า เราต้องการแบบไหนคือถ้าเกิดเราไม่สื่อสารไปแบบให้คนในทีมรู้อะคนคนนั้นก็จะไม่รู้ว่าเราต้องการแบบไหนทีมเนี้ยเหมือน ทุกคน เกรงใจกันมากกว่า ในความคิดของพี่อะส่วนตัวของเดียวเดียวเป็นคนที่ตั้งใจอยู่แล้วอาจจะมีแบบ วอกแวกเล็กน้อยอาจจะแบบคุยกันเยอะๆแบบเวลาว่างไปทำอะไรด้วยกันส่วนอ้ำไอ้อ้ำไอ้อ้ำถ้าเกิดเป็นมันจริงจังมันมันเป็นคนที่เก่งมาก แต่ตอนนี้มันมันเหมือนหลุดโฟกัสมากกว่าเวลาว่างใช้ให้เกิดประโยชน์ <coughs> ส่วนไอ้นุ ไอ้นุคืออ่าง่ายๆผมอยู่กับมันมานานที่สุดก็มันเป็นคนที่เล่นเก่งแต่แบบ คือไม่อยากให้มันหมดไฟมากกว่าตอนนี้มึงขึ้นมาเป็นกัปตันแล้วมึงต้องโตที่สุดในทีมได้แล้วสามารถนำน้อง ไปในทางที่แบบถูกต้องคือทางไหนไม่ดีก็ให้มันลดออกส่วนลิก ลิกจริงๆ <coughs> ลิกต่างจากวันแรกที่เข้ามา บุรีรัมย์มากเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตอนเป็นตอนเป็นกัปตันหรือว่าตอน ตอนไม่ได้เป็นกัปตันก็อยากให้ ลดสภาวะของตัวเองก็คือแบบ อารมณ์มากกว่าใช่ไหมความหัวร้อน การเล่น ใครพูดอะไรคือเราฟังหมด เรากลับไปแก้ไข ข้อผิดพลาดของเราได้อันนี้ ก็อยากเตือนน้อง ผมก็เป็นคนที่ตั้งใจมากจะทำอะไรคือน้อง น้องเหมือนเต็มที่กับมันมากกว่าอาจจะเล่นเรื่องเล่นแรง ตั้งใจ ตั้งใจกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ย ศึกษาศึกษาคนอื่นให้เยอะขึ้นคนสุดท้ายไอปอ ไอปอมันเหมือน ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบมันไม่จริงจังแต่สำหรับพี่คือมันเป็นคนที่จริงจังจริงจังมากที่พี่จะบอกก็คือ พยายามมองเป้าหมายเดียวกันดีกว่า มัน ภาพมันจะอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งก็ได้ อันนี้พี่ขอเตือนสติทุกคนภายในทีมก็การใช้ชีวิตข้างนอกหรือว่า ทำงานกับทีมงานหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบตั้งใจ มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับในเกมแต่แบบเราไม่ใช่เป็น player มึงมานั่งเล่นเกมอย่างเดียวอันนี้คือมึงมึงมึงต้องมีงานอื่นด้วยมึงคือมึงต้องมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ ก็ใครเล่นไม่ดีรอโดนด่าได้เลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูทุกแมตช์
อยากให้เขา ค้นค้นพบตัวเขาเอง เขามีความฝันอะไรที่เขาอยากจะทำอีกไหม มีอะไรที่เขายังไม่เคยลองแล้วเขาอยากจะไปลอง อยากจะไปเรียนรู้เพิ่ม เพราะเขาใช้เวลาทั้งหมดอะในการที่จะทำความฝันหรือเป้าหมายของบุรีรัมย์ให้มันเป็นจริง สิ่งเดียวที่พี่อยากจะฝากถึงเขาก็คือ ขอให้เขาได้ค้นพบ เส้นทางที่เป็นของเขาอย่างแท้จริง อืม
ผมผมไม่ลืมที่พี่ท็อปเขารู้สึกบางคนในห้องนี้ที่สัมภาษณ์อาจจะเห็นช่วงวันที่เราไม่ประสบความสำเร็จที่ที่งานออฟไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็คือวันนั้นเป็นวันที่ รู้ว่าเขาอยากประสบความสำเร็จมากแล้วเขาทำไม่ได้แล้วก็เห็นการที่เขา ยอมรับสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบที่เขาทำไม่ถึงในหน้าที่ของโค้ชพูดกับนักกีฬาพร้อมกับได้คุยกันแล้วก็เขาก็ก็ก็มีน้ำตาแหละแต่ว่ามันเป็น moment ที่ผมคงไม่ลืมเพราะเป็น moment ที่แบบเออเรา เราก็ดีใจที่เขา เต็มที่กับเราขนาดนั้นอืมไม่นานนี่เองเลยอืมอืม
ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็เชียร์ถึงว่าเราไม่ได้แชมป์ทุกคนก็ติดตามเราอยู่ถึงไม่ได้เห็นผมในบทบาทแบบโค้ชของบุรีรัมย์หรือว่า player ของบุรีรัมย์ก็ฝากติดตามผมได้ที่ช่องทาง YouTube ครับ kssa ครับผม